ครั้งแรกนะคะ ลงทุนทำสลัดอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ พอมีแซนด์วิชเนี่ยเราก็ขายได้เพิ่มเป็น ห้าพัน หกพัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มยอดขายได้ โอกาสใช่ว่าทุกคนจะเห็น ถ้าทุกคนเห็นมันจะไม่ใช่โอกาส มันคือแค่อากาศค่ะ สวัสดีค่ะ กวางนะคะ จากร้านสลัดคุณยายบุญช่วยค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะที่กวางมาทำสลัดกับแซนด์วิชนะคะ ก็คือว่าเมื่อก่อนเราก็ทำงานประจำนะคะ แล้วพอจากงานประจำเนี่ย โดยที่ว่าชีวิตหันเหนะคะพลิกผันนะคะ ก็เชื่อหมอดูจนแบบหมดตัวเลยนะคะ เราก็เลยว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดี ที่มันแบบทุนน้อยอะแล้วก็เริ่มต้นง่ายๆ ตอนแรกก็ทำสลัดโลนะคะ ไปขายที่ตลาดนัด แล้วลูกค้าก็บอกเฮ้ยน้ำสลัดเราอะอร่อย เราก็เลยลองเอามาทำแซนด์วิช ครั้งแรกนะคะ ลงทุนทำสลัดประมาณนะคะ โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ และทีเนี้ยพอเราก็แค่ซื้อขนมปังมาเพิ่ม จากปกติเราอาจจะเคยขายได้วันละ สามพัน พอมีแซนด์วิชเนี่ยเราก็ขายได้เพิ่มเป็น ห้าพัน หกพัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มยอดขายได้ เคยจัดเบรกนะคะ ที่พีคที่สุดเลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาท ค่ะ ก็จากวันแรกนะคะ ที่เราเริ่มต้นเงิน สามพัน ใช่ไหมคะ มาจนถึงวันนี้กวางก็ไม่คิดนะว่ามันจะต่อยอดมาถึงขนาดเนี้ย จากที่เราอะเราคิดว่าเราอะไม่มีความสามารถ คือคำว่าโดนหลอกเนี่ยมันทำให้เราอะหมดความเป็นตัวเอง พอเราผ่านนั้นมาได้แล้วทำให้อีกคนหลายๆคนน่ะที่เขาแบบทำได้เหมือนเราอะ พอเขาทำได้มันคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง จากวันแรกนะคะที่เราขายตลาดนัด จนตอนนี้เราก็จดจัดตั้งนะคะ เป็นบริษัทคุณยายบุญช่วยจำกัดแล้วนะคะ ปกติเราเป็นคนตัวเล็กๆ พอเรามีบริษัทอะเราจะกลายเป็นคนตัวใหญ่ขึ้น เดินทางกว้างขึ้น เปิดโอกาสมากขึ้น จะบอกเลยนะคะว่าโอกาสใช่ว่าทุกคนจะเห็น ถ้าทุกคนเห็นมันจะไม่ใช่โอกาส มันคือแค่อากาศค่ะ อย่างที่กวางไปลงตลาดนัดนะคะ แล้วมีลูกค้าท่านหนึ่งมาจากขอนแก่น เขาก็จะบอกว่าเนี่ยผักสดที่ไหนก็ซื้อได้เนาะ แต่น้ำสลัดเนี่ยต้องมาซื้อที่นี่ มันไม่เหมือนใครจริงๆ เราเป็นแม่ค้าที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใจฟูจริงๆอะ คืออันดับแรกเลยนะคะ คุณภาพ ใช้แล้วมันหอม นิ่ม อย่างโฮลวีตอย่างเงี้ย ก็คือแบบลูกค้าก็จะชอบเลย ขนมปังนะคะ ก็คือจะไซส์ขนาดเท่ากัน เวลาที่เราหั่นมันก็จะเด้งสปริงขึ้นมาเหมือนเดิม คือเราไว้ใจได้เลยว่าเขาได้มาตรฐาน ขอฝากนะคะ ร้านสลัดคุณยายบุญช่วยนะคะ ทางเรานะคะก็จะมีทางเพจสลัดคุณยายบุญช่วยนะคะ จะมีทาง TikTok นะคะ มีทาง Shopee มี YouTube นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวร้านนะคะก็อยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะคะ ตรงแยกเกษมพลนะคะ ภูตะหลวงค่ะ ใครนะคะที่แวะเวียนนะคะมาอู่ตะเภานะคะ หรือว่ามาเที่ยวทะเลนะคะ ก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ สนใจจัดเบรกนะคะ หรือว่าสนใจวัตถุดิบนะคะ สามารถโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า ห้า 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 หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า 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 ค่ะ